สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาชุดตารางนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราเลือกมานะครับจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ชุดตารางของงวดที่แล้วก็หลุดนะครับมาไม่ครบนะครับจริงๆก็หลุดมาหลายงวดนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็มาไม่ครบหลายงวดแล้วนะครับ อย่างงวดที่แล้วนี่ก็ ขาด เลขหกไปนะครับมาไม่ครบเหมือนกันนะครับก็หลุดมาหลายงวดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับจะเลือกมาให้ถูกให้ตรงหรือไม่นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับของรางวัลที่ออกหกหกเก้า หกแปดเจ็ดแล้วก็สามหกนะครับ ก็ขาดเลขหกไปนะครับเลขล่างเลขบนก็ขาดเลขเจ็ดไปนะครับ ก็หลุดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็มาว่ากันใหม่นะครับเผื่อว่าใครที่จะ ดูไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อว่า ถูกใจตรงใจนะครับถ้า คิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ชุดตัวเลขที่เลือกมาก็ คัดมาจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดที่มีอยู่นะครับก็จะเป็นภาพรวมแล้วก็ไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับ คัด มองว่าตัวที่มีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับมาฝากกันให้ไปจับคู่ดูนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับจะเป็น ชุดตัวเลขที่เลือกมาจากภาพรวมของสูตรนะครับในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้นะครับตัวแรกที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ก็ ให้น้ำหนักไปที่ เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งถ้าดูจาก ภาพรวมของสูตรแล้วก็เด่นนะครับทั้งเลขบนเลขล่างนะครับในงวดนี้ ถือว่าเด่นนะครับเลขหนึ่งนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ เลขหนึ่ง ตัวต่อมานะครับที่มองว่า มีโอกาสนะครับความน่าจะเป็นจากภาพรวมของสูตรแล้วก็ ถือว่าเด่นนะครับ ก็มองว่าเลขแปดนะครับ เลขแปดงวดนี้ก็ ถือว่าเด่นนะครับจากภาพรวมของสูตรแล้วไม่ว่าจะเป็นเลขบนหรือว่าเลขล่างนะครับ เลขแปดยังเด่นนะครับงวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็มองว่าเลขสองนะครับ เลขสองถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ เลขบนเลขล่าง ก็จะเด่นอยู่ที่ เลขบนนะครับ มากกว่าเลขล่างนะครับส่วนเลขล่างก็รองๆนะครับ เด่นที่เลขบนมากกว่านะครับ ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็มองว่า เลขสี่นะครับ เลขสี่ ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ เลขบนเลขล่างเด่นนะครับเด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลขสี่ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม แต่ว่า เลขบนจะเด่นกว่าเลขล่างนะครับ เลขสี่ก็น่าสนใจนะครับในงวดนี้ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ตัวที่ห้านะครับ เลขห้านะครับ จริงๆก็ตัวเลขก็เด่นหลายๆตัวนะครับก็เสียดายเหมือนกันเลือก ตัวหนึ่งตัดตัวหนึ่งก็ ก็ต้องเลือกนะครับก็ลองดูนะครับ มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ เลขห้าถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ เลขบนเลขล่าง ก็จะเด่นอยู่ที่เลขล่างนะครับมากกว่านะครับ เลขบนก็ลองลองนะครับ จะเด่นอยู่ที่เลขล่างมากกว่าเลขบนนะครับจาก ภาพรวมของสูตรนะครับเลขห้านะครับจะมาไม่มานะครับ เลขห้านี่ก็ถือว่า มาบ่อยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเลขล่างนะครับ สอง สาม ห้านี่ ผัดกันมานะครับ วันนี้ก็ยังมองว่าน่าสนใจนะครับเลขห้า จะมาไม่มานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่จะเลือกมานะครับในงวดนี้ จริงๆตัวเลขก็เด่นหลายตัวนะครับ จะเลือกตัวหนึ่งก็เสียดายตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดจากภาพรวมของสูตรแล้วก็มองว่าน่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะเลขล่างนะครับจะเด่นอยู่ที่เลขล่างมากกว่าจริงๆก็ ห้าเจ็ดเก้านี่ คิดแล้วคิดอีกนะครับคิดไปคิดมาก็เลย ตัดเลขเก้านะครับในชุดตาราง แต่ในภาพรวมในชุดสรุปนะครับก็รอดูนะครับเลขเก้าก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนจากภาพรวมของสูตรที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ส่วนมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับไม่มีใครรู้นะครับการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ